ญี่ปุ่นเผชิญเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 41 ปี รัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยในวันที่ 20 มกราคม 2566 ว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมราคาในหมวดอาหาร และเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญของญี่ปุ่นนั้น พุ่งขึ้น 4% ในเดือนธันวาคมเมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 41 ปี และสูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ที่ระดับ 2%ค่ะ นักวิเคราะห์กล่าวว่าข้อมูลดังกล่าวอาจจะส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่า BOJ จะยุติการใช้นโยบายควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ YCC ในเร็วๆนี้ และจะเปิดทางให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตค่ะ ทั้งนี้ดัชนี CPI พื้นฐานเดือนธันวาคมของญี่ปุ่นออกมาสอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ หลังจากที่ดัชนีปรับตัวขึ้น 3.7% เมื่อเทียบรายปีในเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ดัชนี CPI พื้นฐานอยู่ในระดับสูงกว่าเป้าหมายที่ 2% ของ BOJ ติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 9 เดือนแล้วค่ะ ขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์ว่า BOJ จะยุติการใช้นโยบาย YCC เมื่อนายฮารุฮิโกะ คุโรดะหมดวาระการดำรงตำแหน่งผู้ว่าการ BOJ ในช่วงสิ้นเดือนเมษายนปีนี้ โดย YCC เป็นนโยบายการควบคุมอัตราดอกเบี้ยระยะยาวให้อยู่ที่ระดับประมาณ 0%ค่ะ